ใครจะซื้อ อ่ะ ใครจะต่อ ต่อเลย ทุกคนแล้วฉันก็มาต่อแถวสวอตจนได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีความอดทนพอถึงที่จะไปถึงคิวหรือเปล่านะคะ เหลือ 11 คนสุดท้ายที่จะได้สีแดงขาวเท่านั้น สุดยอดมาก เป็นการแข่งขันที่ ดิฉันสามารถชิงมาได้2เรือนที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อกันว่าที่ไหนเราจะได้สีอะไรอีก แถวยาวมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เวนิสนะคะ เดียกำลังต่อคิวเพื่อจะซื้อนาฬิกาสวอต รุ่นที่ฮิตกันมากๆเลยไปดูคิว ตอนนี้จากที่เดียถามคนที่เข้าไปซื้อเราได้มา มันเหลือแค่2สี คือสีน้ำตาลแล้วก็ขาวแดงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันมีน้ำตาล2อัน2รุ่นไม่รู้ว่ารุ่นไหน เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวมาดูกันว่าเดียจะได้รุ่นไหนนะคะ ที่เวนิสอิตาลี เดี๋ยวเราจะไปตะลุยสวอตที่อื่นด้วยค่ะ ตอนนี้มีคนเข้าไปแล้วเหมือนว่าเหลือสีแค่แบบน่าจะอาจจะสีแดงแล้วหรือสีเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยังไงเราก็จะเอา เพราะเราต่อคิวนานมาก Only the red one เหลือแค่แดงขาวแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ หมดแล้ว ทุกคนเรามีข่าวร้ายว่าต่อมาประมาณแบบว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ เหลือ 11 คนสุดท้ายที่จะได้สีแดงขาวเท่านั้น ซึ่งเราถึงคิวค่ะ เย้ เราเป็นคนที่ 8 9 Finally นะคะ จะถึงคิวเราแล้ว ซึ่งหลังจากคิวเดียคิวที่ 9 ใช่ปะ10 11 ก็มีแค่ 2 คนข้างหลังที่จะได้ไป ไม่มีใครได้ไปแล้ววันนี้ yes เตรียมลองนาฬิกา พร้อมแล้ว รอลองนาฬิกาเพราะว่ามีคนจ่ายเงินอยู่ Ciao. Ciao.
Ciao.
Sono rimasti questi qua. You only have red color, right? Red and
We have just this color. Only this color. Okay?
Can you show?
Yes, of course.
เห็นไหมทุกคน
And tomorrow you have more coming? Tomorrow you have again?
No, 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 no. No, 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 tomorrow is a Saturday. You buy two, you buy one and you buy one.
Yes.
Ok, ne sono rimasti due.
ได้มาแล้วทุกคน เย้แทนแต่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  ได้มาแล้วทุกคนต่อคิวนานมาก แล้วก็เกือบไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเดียเป็นอันรองสองอันรองสุดท้ายนะคะ ก็คือสี่เรือนสุดท้ายในเวนิสที่อิตาลีแล้ว มาดูว่าแต่ละด้านข้างนอกกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นใบประกันนะคะที่ถ้าเกิดมีก็สามารถเอาไปใช้ได้กับช็อป Swatch ทั่วโลกเลย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานที่เดียก็ไม่เคยอ่านอยู่แล้ว <laughs> ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่น่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้หรือเปล่านี่คอลเลกชันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ น่ารักมากทุกคน มาถึงทีเด็ดของเราก็คือตัวเรือนนะคะ รายละเอียดเราเดียไม่รู้นะทุกคน ทุกคนต้องไป find out กันเองในอินเทอร์เน็ตนะคะ สายก็จะเป็นอย่างนี้นี่ น่ารักไหม ถ้าผู้หญิงใส่ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดู ปกติเดียชอบตัวเรือนที่สายสีเดียวกับนาฬิกา เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปเปลี่ยนสายทีหลัง นี่น่ารักไหม อันนี้ยังไม่ได้ลอกหน้าปัดออกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ จบแล้วสำหรับคลิป Unbox แล้วก็คลิปตามล่าหานาฬิกา เดียจะไปตามล่าประเทศไหนต่อ จะได้นาฬิกาสีอะไร ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย